สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตาเจ๊ดำแบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้เลย Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok Line @ ที่ @toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของกัปตันหัวแตงโมแฮร์รี่แม็คไกวร์ของแมนเชสเตอร์แต่ที่โอ้โหฤดูกาลที่ผ่านมานี่มรสุมชีวิตฟอร์มการเล่นเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดแต่ล่าสุดมีข่าวดีออกมาว่าเจ้าตัวเนี่ยนะจูงมือแฟนสาวที่คบกันมาอย่างยาวนานกว่า10 ปีอย่างเฟิร์นฮอฟกินเนี่ยนะ จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะกัปตันแฮร์รี่แม็คไกวร์นั่นเองนะจ๊ะโดยคู่นี้เนี่ยนะก็หมายมั่นประมาณตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้ว2 คนโดยทั้งคู่อายุเท่ากันที่ 29 ปีนั่นเองนะแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าทั้งคู่เนี่ยนะไปจดทะเบียนสมรสกันที่ สำนักงานจดทะเบียนครูแล้วก็มีเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายไปแค่กลุ่มเล็กๆแทบจะเป็นความลับทั้งหมดเลยมีแค่ครอบครัวทั้งสองฝั่งที่สนิทกันญาติๆและเพื่อนที่รับทราบและพวกเขาก็จะแต่งงานกันอย่างเป็นทางการในอังกฤษด้วยก่อนจะเดินทางไปฮันนีมูนที่ฝรั่งเศสนั่นเองสำหรับตัวเฟิร์นฮอฟกินหรือว่า ภรรยาของแฮร์รี่แม็คไกวร์ตามกฎหมายเนี่ยนะบอกว่าอยากจะจัดงานแต่งงานให้เป็นเหมือนเทพนิยายเลยทีเดียวนั่นเองนะก็ยินดีด้วยนะกับกัปตันหัวแตงโมแฮร์รี่แม็คไกวร์นั่นเองนะจ๊ะก็อย่างน้อยสุดฟอร์มไม่ดีมีเรื่องดีเกิดขึ้นในครอบครัวก็อาจจะกระตุ้นสภาพจิตใจให้กลับมาเล่นได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งกับต้นสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้นะจ๊ะเอาวันนี้เอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้ทุกช่องทางเลยนะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ